ล็อกสเปคนะครับซึ่งคุณสุพนัสนะครับก็ ทิ้งร่องรอยไว้ว่าก็มีทั้งเรื่องของการสืบราคาก็คือจัด ผู้ประกอบการเข้ามาเสนอราคาที่อาจจะเกิดข้อสงสัยว่าเป็นเหมือนกับไม้ประดับที่เข้ามา ปูให้รายหนึ่งชนะรายหนึ่งยอมแพ้ไปหรือไม่เหมือนแบ่งงานกันไม่เคยเปิดการสืบราคาไปยังผู้ประกอบการรายอื่นๆในวงกว้างเลยนี่คือเรื่องที่หนึ่งล็อกที่สองคือล็อกที่ตัวครุภัณฑ์นะครับซึ่งทางภัทรพรและก็ทางสุพนัสเนี่ยก็ได้บอกไปแล้วว่ามีการล็อกสเปคล็อกฟังก์ชันในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชันหลักในการใช้งานไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมีหลังคาหกลงหกเหลี่ยมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือต้องได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ห้าหก ใบรับรองอย่างนี้ก็เกินจำเป็น และที่สำคัญที่สุดก็ยังมีการล็อกที่ตัวผู้เสนอราคาเข้าประมูลอีกนะครับก็ที่คุณภัทราพรก็ตั้งข้อสงสัยว่ามีลักษณะว่าเติบโตไปด้วยกันแรกๆก็ยังไม่ต้องมีการกำหนดครับว่าภายในหนึ่งปีเนี่ยต้องมีกี่สัญญาแต่พอเริ่มประมูลได้เริ่มค้าขายได้ก็เริ่มล็อกครับว่าหนึ่งปีต้องมีสองสัญญาสามสัญญา ไปไกลถึงสี่สัญญาก็เพื่อกันไม่ให้รายอื่นผู้ประกอบการรายอื่นเข้ามาร่วมเสนอราคาด้วยนี่ยังไม่นับว่าราคายังสูงเกินจริงเมื่อประชาชนสืบราคากับท้องตลาด ในวันพรุ่งนี้ครับผมเข้าใจว่าทางอาจารย์ชัชชาตินะครับ วันที่สามสิบกรกฎาคมอาจารย์คงจะมีการชี้แจงความคืบหน้าในเรื่องนี้ แต่เท่าที่ผมติดตามสิ่งที่อาจารย์ได้พูดเนี่ยผมก็เข้าใจถึงความกระอักกระอ่วนและก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไร กับข้อมูลที่อาจารย์ระบุมาว่าสิบบริษัทที่ขอราคาไปเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลกลับมาจริงๆแล้วไม่ได้มีความจำเป็นต้องขอแล้วครับ ผมก็ขออนุญาตแนะนำทางอาจารย์ชัชชาติว่าก็ให้สืบราคาเลยครับให้ข้าราชการสืบราคาจากท้องตลาดเลยนะครับว่าราคาที่มันเป็นจริงราคาที่ซื้อขายกันได้เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยนะครับเป็นราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วราคาที่ประมูลได้ในครั้งนี้หรือว่า อยู่ในสัญญาในครั้งนี้เนี่ยแพงเกินจริงหรือไม่ผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับแล้วถ้าเกิดข้าราชการไม่ให้ความร่วมมือก็ตั้งข้าราชการอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความขาวสะอาดนะครับเข้าไปสืบราคานะครับ ไม่ได้เรื่องยากครับผมก็หวังว่าพรุ่งนี้อาจารย์ชัชชาติในฐานะที่ท่านเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะชี้เฉพาะเจาะจงได้ครับว่ากระบวนการการทุจริตนั้นมีหรือไม่และอยู่ที่กระบวนการใดแล้วก็มีใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ในวันนี้ครับผมคิดว่า เหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยผมผมผมคิดอย่างนี้ว่าเราอย่าไป เพ่งเล็งเฉพาะของเครื่องหรือครุภัณฑ์ในการออกกำลังกายหรือลู่วิ่งหรืออุปกรณ์ใดๆเลยครับ เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งกับการจัดซื้อจัดจ้างทั้งครุภัณฑ์หรือการหรือการดำเนินการโครงการก่อสร้างก็ดี ซึ่ง ผมก็ได้ไล่เลียงไปในเบื้องต้นเมื่อวานนี้แล้วว่าให้โฟกัสกับคำว่างบแร งบแปรเนี่ย เราอย่าคิดอย่างนี้ครับว่าพอได้ยินคำว่างบแปรแล้วต้องมองว่ามันเป็นเรื่องของการคอร์รัปชัน งบแปรมีทั้งดีและไม่ดี ที่ไม่ดีคือมันก็เป็นแหล่งในการทำคอร์รัปชันได้เหมือนกัน งบแปรเป็นอย่างนี้ครับเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจ ในการพิจารณางบประมาณเนี่ยนะครับ ทางสภากรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณของกรุงเทพมหานครเนี่ยซึ่งปีหนึ่งก็ก้อน กลมๆก็ประมาณสัก เก้าหมื่น ล้าน ซึ่งโครงสร้างโดยปกติก็จะมีคณะกรรมการทั้งสิ้น สามสิบหก ท่าน ก็ประกอบไปด้วย ของทาง สกนะครับ ยี่สิบเจ็ด ท่านนะครับ แล้วก็จากทางฝ่ายบริหารคือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแต่งตั้งมาอีก เก้า ท่านนะฮะ รวมแล้วเป็น สามสิบหก ท่าน ในส่วนของสกเนี่ยนะครับ ก็เป็นสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย สิบสี่ ท่าน ของก้าวไกล หก ท่าน ประชาธิปัตย์ หก ท่าน แล้วก็สกอิสระอีกหนึ่งท่านนะครับ รวมๆกันแล้วฝั่งสกยี่สิบเจ็ด บวกกับฝั่งของผู้ว่า เก้า รวมกันเป็น สามสิบหก ไม่ได้มีข้อบังคับใดนะครับ ที่ห้ามไม่ให้คนนอกหรือบุคคลภายนอกที่มีความรู้ความสามารถเรื่องการงบประมาณ หรือมีประสบการณ์ทางวิชาชีพในการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการวิสามัญด้วย ซึ่งนี้ผมก็ตรวจสอบข้อบังคับเป็นที่เรียบร้อยในเบื้องต้นแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ถามว่ากลไกเป็นยังไงครับกับคำว่างบแปร คณะกรรมการเหล่านี้นะครับก็จะมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งในโดยปกติแล้วในปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีการตกลงกันว่าให้สกแต่ละท่านเนี่ยนะครับตั้งอนุขึ้นมาร่วมกันพิจารณา งบประมาณ โดยเฉพาะงบประมาณในแต่ละเขตทั้ง ห้าสิบ เขตเนี่ยนะครับก็สกหนึ่งท่านเนี่ยก็เสนอชื่อ บุคคลภายนอกนะครับได้สามท่านนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าการพิจารณางบประมาณทั้งส่วนของสำนักต่างๆของกทมเองกับ ห้าสิบ เขตเองเนี่ยมันเป็นภาระที่ใหญ่หลวงมากนะครับ และต้องทำให้เสร็จภายใน สี่สิบห้า วัน ก็เลยให้สกเนี่ยแต่งตั้ง คณะอนุเนี่ยที่เป็นคนนอกที่มีความรู้ความเข้าใจถึงปัญหาในพื้นที่เขตเนี่ยคนละสามท่าน ก็รวมแล้วแสดงว่าปกติก็มีคนนอกเข้ามาเป็นคณะอนุอยู่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน ดังนั้นการมีคนนอกเข้ามาร่วมพิจารณางบของกทมเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดแต่อย่างไรนะครับ เพียงแต่ว่าคราวนี้เราพยายามที่จะไปไกลกว่านั้นจากคณะอนุเนี่ยนะครับ ทางก้าวไกลที่ได้สัดส่วนโควต้าของเราเอง หก ท่าน เราจึงเสนอว่า สอง ท่านเนี่ยนะครับจะเสนอเป็นบุคคลภายนอกที่มีความรู้ความเข้าใจ มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณางบประมาณ การตรวจสอบการทุจริต ซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครมากกว่า และก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ เป็นบรรทัดฐานที่จะให้เกิดขึ้นในการจัดการหรือการพิจารณาตรวจสอบงบประมาณของท้องถิ่นอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำเรียนทางท่านอาจารย์ชัชชาติไป ซึ่งอาจารย์ชัชชาติท่านก็ตอบกลับมานะครับ แบบกระชับนะครับว่ายินดีจะได้มาช่วยกันทำให้งบประมาณกรุงเทพมหานครโปร่งใส กลับมาครับที่ งบแปรนะที่ผมบอกว่างบแปรเนี่ยเป็นอย่างไรครับคราวนี้คณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณและก็คณะอนุเนี่ยนะครับที่ตั้งขึ้นเนี่ยก็จะทำงานร่วมกันครับในการตัดงบประมาณที่ในโครงการที่ไม่จำเป็น ในโครงการที่อาจจะมีการเบิกจ่ายล่าช้ามีความล่าช้าในการดำเนินโครงการและสำรองงบประมาณเอาไว้เกินจำเป็นและอาจจะ เชื่อได้ว่าเบิกจ่ายไม่ทันพองบประมาณเบิกจ่ายไม่ทันสุดท้ายก็ต้องคืนคลังใช่ไหมก็เสียผลประโยชน์กับการเอาไปทำโครงการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน คราวนี้คณะกรรมการวิสามัญกับคณะอนุกรรมการที่แต่งตั้งขึ้นเนี่ยนะครับก็จะร่วมกันพิจารณาปรับลดงบประมาณในโครงการต่างๆแล้วมากองรวมกันซึ่งปีปีหนึ่งเนี่ยงบ งบแปรก็จะอยู่ราวๆสัก สี่พัน กว่าล้านถึง ห้าพัน ล้านเอาว่ากลมๆ สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้าน คราวนี้ครับก็จะเป็นอำนาจของทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและก็ส่วนงานราชการของกรุงเทพมหานครเองที่จะเอารายงานจากคณะกรรมการสามัญต่างๆ ของสภากรุงเทพมหานครไปพิจารณาเอาคำอภิปรายของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสกแต่ละท่านเนี่ยเอาไปพิจารณาหรือเอาข้อร้องเรียนนะครับหรือข้อคิดเห็นจากผู้อำนวยการเขตทั้งห้าสิบเขตเนี่ยมาพิจารณาว่าเงิน สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านเนี่ยจะเอาไป ใส่ไว้ในโครงการอะไรเพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครในเขตต่างๆหรือเอาไปแก้ปัญหาอะไรนะครับหรือไปทำถนน เข้าซอยซอยไหนตรอกไหนไปปรับปรุงระบบท่อระบายน้ำอย่างไรนะเอาไปจัดการระบบขยะอะไรอย่างไรหรือจะไปซื้อครุภัณฑ์อะไรที่มันตอบโจทย์พี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับดังนั้นถ้างบแปรเป็นงบที่ดีสกจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับงบแปรเลยถือว่าเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร แต่สกจะเข้าเข้าไปทำหน้าที่กำกับดูแลติดตามว่าโครงการที่ใช้งบแปรนั้นเนี่ยได้ ดำเนินโครงการอย่างเร่งรัดรวดเร็วหรือเปล่าหรือว่าล่าช้าและมีความโปร่งใสทั้งในการประมูลจัดซื้อจัดจ้างและดำเนินกิจการผลักดันโครงการนั้นให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเขตของตัวเองหรือไม่อย่างไร แต่งบแปรเนี่ยฮะ ถ้ามองในมุมไม่ดี มันจะเป็นปัญหาครับที่ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าในวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้เนี่ยนะครับที่จะมีการพิจารณา วาระหนึ่งเนี่ยของงบกทม เก้าหมื่น ล้านเนี่ยที่ต้องดูคืออะไรฮะและต้องดูยาวๆสี่สิบห้าวันเพราะว่า งบแปรตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าคิดในทางที่ไม่ดีเมื่อกี้ในทางที่ดีผมบอกไปแล้วในทางที่ไม่ดีคืออะไรฮะ ก็จะมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครกลุ่มหนึ่งซึ่งผมไม่เหมารวมนะครับกลุ่มหนึ่งนะฮะรวมตัวกัน และก็เข้าไปกดดันข้าราชการผอ.เขตในพื้นที่ ว่าให้ซื้อถังดับเพลิงของพ่อค้าในเครือข่ายของฉัน ต้องซื้ออุปกรณ์กันยุงไล่ยุงในของพ่อค้าที่เป็นพรรคพวกของฉัน หรือต้องให้ผู้รับเหมาของฉัน ผู้รับเหมาในเครือข่ายของสกกลุ่มนั้นเข้าไปรับงานทำถนนทำตรอกทำซอยหรือทำโครงการต่างๆแล้วเอาเงินทอนจากโครงการเหล่านั้น ถ้าคิดง่ายๆก่อนครับ ถ้าจาก สี่พัน ล้าน สองพัน ล้านอยู่ในรูปแบบแบบนี้ ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ สองพัน ล้านอยู่ในรูปแบบแบบนี้ แล้ว สองพัน ล้านเนี่ยมีเงินทอนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่าไหร่ฮะ สองพัน ล้านก็คือ สี่ร้อย ล้านบาท หมายความว่าอะไรฮะ อย่างน้อยๆ ปีปีหนึ่งเนี่ยมีเงินรั่วไหลไปเข้ากระเป๋าของกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะมากหรือไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ล้าน หรืออาจจะไปไกลกว่า ห้าร้อย ล้าน หรืออาจจะเป็นพันล้านก็ได้ ถ้าเรายังเอา ถ้าเราเอาไอ้ สองพัน ล้านที่อยู่ในส่วนส่วนของฝ่ายบริหารเข้ามาพิจารณาด้วยนะครับ ก็อาจจะไปได้ถึงพันล้านบาทได้ นี่คือความสูญเสียใหญ่หลวงของชาวกรุงเทพมหานครนะ แล้วที่ผ่านมาถามว่าทำไมถึงผู้ว่าและฝ่ายบริหารกรุงเทพมหานครถึงกระอักกระอ่วนอย่างมาก เพราะนอกจากงบแปรแล้ว ยังมีพฤติกรรมของสกบางกลุ่ม เขาเรียกว่ารวมกันข่มขู่ตบทรัพย์ผู้ว่า ยังไงฮะ ก็จะรวมตัวกันแล้วก็ไปกดดันทางฝ่ายบริหารว่า ถ้าโครงการนี้ของกรุงเทพมหานครไม่ยอมให้ผู้รับเหมาในเครือข่ายของตัวเอง เข้าไปชนะการประมูลไม่ยอมล็อกสเปคให้ หรือการจัดซื้อจัดจ้างถังดับเพลิงอุปกรณ์ไล่ยุง หนังสงหนังสืออุปกรณ์สำหรับเด็กเล็ก ไม่ยอมให้พ่อค้าในเครือข่ายของตัวเองเนี่ยเข้าไปจัดการเข้าไปได้งาน ก็จะลุมหรือรวมหัวกันตัดงบผู้ว่า ก็ต้องยอมรับนะครับว่าท่านทางท่านผู้ว่าชัชชาติไม่ได้มีสกในสังกัด ก็จะเจอแรงกดดันอย่างนี้อยู่ร่ำไปเรื่อยไปนะฮะและนี่คือความกระอักกระอ่วนใจ แต่งบเหล่านี้ครับ พอมันเป็นพองบแปร แปรกลับมาใช่ไหมในทางเอกสารนะครับ จะไม่สามารถระบุเลยครับว่างบแปรรายการนี้กี่ร้อยล้านกี่สิบล้านนี้ เป็นของสกกลุ่มไหนคนไหน ผู้ว่าชัชชาติและข้าราชการต้องเป็นคนแบกหน้าเอาไว้ทั้งหมด และผมเชื่อว่าครับ เครื่องออกกำลังกายที่กำลังเป็นปัญหาอยู่นี้ ก็ไม่ใช่งบผู้ว่าโดยตรงตั้งแต่แรก แต่เป็นงบแปรของสกกลุ่มหนึ่งที่เสนอเข้ามา แต่คนลงนามก็เป็นผู้ว่า ซึ่งผู้ว่าจริงๆก็คงปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ แต่ผมเข้าใจถึงความกระอักกระอ่วนของระบบในแดนสนธยาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นอย่างดีกับคำว่างบแปรที่มีสกบางกลุ่มทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ และก็บังคับหรือหัวกันกับข้าราชการบางกลุ่มบางก้อนในการล็อกสเปคเพื่อให้พ่อค้าผู้รับเหมาในเครือข่ายของตัวเองได้รับงานและทอนเงินให้กับสกกลุ่มนั้น รวมทั้งอาจจะจัดสรรเงินทอนบางส่วนให้กับข้าราชการที่ยอมเป็นลูกสมุนให้กับสกกลุ่มนั้นด้วย และเนี่ยคือปัญหาของทั้งหมดครับ และด้วยเหตุนี้ครับจึงเป็นเหตุผลของข้อสรุปว่าพรรคก้าวไกลเราจึงยืนยันครับว่าที่จะเสนอบุคคลภายนอกสองท่านนะครับเข้าไปเป็นคณะกรรมการวิสามัญพิจารณางบประมาณของกทมปีนี้อย่างแน่นอนและผมเชื่อว่าชื่อทั้งสองท่านถ้ามีการขานชื่อในสภากรุงเทพมหานครนะครับจะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับจากประชาชนนะครับ ซึ่งตอนนี้สองชื่อก็อยู่ในมือแล้วนะครับก็ขอให้เป็นหน้าที่ของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครของสัดส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นผู้เสนอในวันพรุ่งนี้นะครับผมคิดว่าทั้งสองชื่อนะครับ ผมเรียกว่ามีออ่างสองออ่างก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ติดตามว่าสองออ่างที่จะเข้าไป ทำให้งบกทมเนี่ยพ้นจากแดนสนธยามันอาจจะไม่ขาวบริสุทธิ์หรอกครับเพราะว่าสองแรงกับสกเราอีกสี่คนเนี่ย ก็เต็มที่ก็ ถ้าหกคนก็สิบสองมือเท่านั้นแต่ผมเชื่อว่าจะทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นข้อสังเกตข้อสงสัยต่างๆถูกตีแผ่มากขึ้นและทำให้งบประมาณของกรุงเทพมหานครเนี่ยถูกใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและมีความโปร่งใสมากขึ้นกว่าเดิมและผมยืนยันครับว่าในการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครคราวหน้า ถ้าเราต้องการให้งบประมาณของประชาชนเนี่ยนะครับไปสู่ประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ผมก็ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลก็พร้อมที่จะรับอาสาในหน้าที่นั้นขอบพระคุณครับ